มานครทั้งทีแม่งเสือกไม่สบาย
หายายปะ
กูเบื่อสุขภาพตัวเองมากเลย
สองที่พอสองพอละพอละ
มึงถวายยากูก่อนดีกว่าตอนนี้
อ้าวไม่ถ่ายละ
คัด โอ้โห โอ้โห
เข้าขากูเนี่ย โอ้ยเหี้ย
สวัสดีครับตื่นมาครับเราอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็เข้าเลยไม่มีตรงนี้โทเลยนะตอนนี้อยู่วัดเขาเรียกว่าวัด
เอางี้เลยเหรอ
วัดพระธาตุ
มหาธาตุ เป็นวัดประจำจังหวัดไหมแม่
เป็นจังหวัดค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
มังคุดแก้วมังคุดค่ะต้องมานครนะจะได้ทานเดี๋ยวแม่ค้าลองชิมลองชิมดู
รอ แล้วผมชอบกินมังคุดแบบ
มันจะไม่นิ่มนะแต่มันจะกรอบหวานแม่ทานได้หมดเลย
ของดีนคร กินแล้วมัน
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่ากินได้ทั้งลูกเลย
เคี้ยวไปเป็นไง
ไอ้เหี้ยฟันแทบแตก มันมีเม็ดพี่
ต้องมานครนะเราได้ทานนะที่อื่นไม่มีทาน
ผมเคยอยู่นครเมื่อตอนอยู่ปหนึ่งสองปีตอนนี้กลับมาจำไม่ได้แล้วบ้านอยู่ไหน
บ้านมันอยู่ไหนเนี่ยที่มันเคยอยู่
เหมือนผมเรียนอยู่วัดสารามิชัย
นี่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 อยู่ข้างนี้สี่แยกไฟแดงอ่ะ
เอาเหรอครับบ้านเก่าผมอยู่ตรงโรงพยาบาลอะไรอะมหาราชใช่ครับ
โรงพยาบาลมหาราชตรงนู้นเลยสุดนู่นเลย
โอ้โหแล้วมึงบอกบ้านมึงนี้ แม่งคนละทางเลย
ถ้าสุดตรงนี้ไม่ใช่
อ๋อรู้แล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปตามหาบ้านเก่าผมซะหน่อยดีกว่าเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ได้มาประมาณยี่สิบปีแล้วขอบคุณมากครับ
จ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
มานครนะต่อได้ทานอ่ะ
เหมือนกินแห้วแต่ว่ารสมังคุดอะ
หวานไหม
หวานคือรสมังคุดแหละเนียนเลยแล้วชอบมังคุดด้วยกินตายอะบอกเลยเสียจะอู้อี้หน่อยนะครับคือมานครทั้งทีแม่งเสือกไม่สบายไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาสิ
วันนี้ topic ของผมคืออะไรไหมผมได้โพสต์ไปในเพจแล้วเหมือนแบบว่ามีคนแนะนำสถานที่เที่ยวเยอะแยะมากมายผมว่าผมจะเลือกมาสักห้าสถานที่เที่ยวตามคอมเมนต์แต่ยังไม่ได้ดูนะว่ามีอะไรบ้างน่าสนุกดีนะเราไม่รู้เลยว่าสถานที่นั้นคืออะไรสวยหรือเปล่าวัดเนี่ยถือยังไม่นับเพราะว่าวัดเนี่ยยังไงเราก็ต้องมา
ทำอะไร ประจำจังหวัด
ใช่อยู่แล้วไปลามาไหว้ครับผมรู้ไหมว่าประวัติของที่นี่เป็นยังไงคุณ
เดี๋ยวผมเปิด Google แป๊บได้ไหม
เหมือนกูเลย
มาลอยๆ
เดี๋ยวขอประวัติสักนิดนึงนะครับ โอ้แล้วไม่สบายด้วยโอ้โหแล้วดูแดดเนี่ย เนื่องจากว่าตอนนี้ผมพูดอะไรไม่ได้เลยมันไอ้นี่หมดละจมูกตันหมดละเดี๋ยวเราขึ้นตัวหนังสือให้นะ
เอาง่ายเลยเอาง่ายเลย
ไม่พี่รู้เปล่าว่าเริ่มต้นอะพศอะไรแปดร้อยห้าสิบสี่
เลขสามตัว
เลขสามตัวนะ
สมัยอะไรอะสมัยเจ้าชายเมืองนครป่ะ
ใช่พี่คือสร้างวัดพระบรมธาตุเจดีย์องค์เดิมเจดีย์แบบศรีวิชัยพี่และอันนี้เขาส่วนใหญ่เขามาปลูกที่นี่เหรอ
ใช่ไหม
จริงๆแล้วนะครับเนี่ยเขาจะห่มด้านล่างครับพี่ ฐาน
อ๋อ
เขาเรียกว่าห่มเนี่ยไอ้
ทัพเกษตร
ห่ม
นี่เรา
ห่ม
ห่ม
เรียก
ครับภาษาใต้ห่มเพราะว่าเกิดมาหนึ่งชาติต้องไหว้พระธาตุเออผ้าขึ้นธาตุไหว้พระธาตุเมืองนคร
แล้วเราสามารถขึ้นไปข้างบนได้ไหมครับ
ข้างบนขึ้นไปไม่ได้นะครับเขาไม่เปิดครับโบราณก็บอกว่าอัฐิของพระพุทธองค์เป็นพระทันตธาตุอยู่ด้านในชั้นล่าง
อ๋อ
โบราณก็บอกว่าถ้าขึ้นไปเท่ากับ
เหยียบ
ถูกต้องกับ
เกิดมาชาติหนึ่งต้องไหว้พระธาตุสักครั้งหนึ่ง
ใช่ ใช่
วันนี้ถือว่ามาแล้วแต่อันนั้นห่มได้ไหมครับ
อันนี้ก็เป็นเจดีย์ก็เรียกว่าเจดีย์สีกาเจดีย์ที่เขารักษาไง
จ้า
อ๋อเหรอครับ
เขามีกาเดิมการามกาแก้วอย่างเงี้ยเป็นเจดีย์ใหญ่เป็นเจดีย์รักษาอย่างพญาครุฑยักษาแล้วก็นาคราชเนี่ยราชครูของลังกาเขาผูกพยนต์ไว้เพื่อรักษาอัฐิพระพุทธองค์
โอ้โหเกือบไม่ได้ความรู้แล้ววันนี้แม่ดีแล้วมาเจอน้าพอดีเลย
เจอน้าก็ผมว่าผมต้องได้อะไรละ
ใจชื้นแล้ว
ปีเข้ามาเลย
ใจชื้นแล้วอันไหนคือโบสถ์ใหญ่ของที่นี่ครับ
อ่าด้านนู้นครับจะออกไปบริเวณด้านนอกแล้วก็เลี้ยวขวานั่นคือวิหารหลวงที่ประทับของพระประธานก็คือพระศาสกายมุนี
อืม อ๋อครับ
สักยมุนี
อืม
แล้วก็ถ้าใครซื้อดอกไม้ธูปเทียนมาก็สักการะทางด้านโน้น
ถูกต้องครับ เราไม่ต้องจุดก็ได้นะถ้าเราไม่ต้องจุดเราไปถวายด้านในที่ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ก็คือที่พญาครุฑนาคราชถวายได้เลยครับกล่าวคำถวายไม่ต้องจุด
อ๋อก็ ถวายได้เลย อ๋อโหแล้วประวัติคร่าวๆของวัดเนี้ยกี่ร้อยปีพัน
พันกว่า พันกว่าปี
นั่นไงใช่ด้วยประวัติบอกว่าแปดร้อยห้าสิบสี่
ไอ้นั้นคืออ่าพศที่ริเริ่มอ่ะ
ริเริ่มของวัดนี้เลยครับ
ถูกต้องครับ
โห
พระเจ้าศรีธรรมโศก
เออโห
แต่เขายังแต่เขายังไม่นับตอนที่ว่าแม่เหมชลากับเจ้าชายทนทกุมารที่ได้อัญเชิญอัฐิของพระพุทธองค์มาฝังยังหาดทรายแก้วนะ
เป๊ะ ยังไม่ยังไม่ได้นับโอ้โห
ไม่นับ
อันนี้ประวัติเป๊ะมากนะเมื่อกี้จากที่ผมดูคร่าวๆในอินเทอร์เน็ตประวัตินะเป๊ะแบบเป๊ะสุดๆ
แปดเจ็ดห้าหรือว่าแปดห้าเจ็ดเนี่ยนะผมก็จำไม่ได้นะผม
โอ้โหโคตรเป๊ะจริงอ่ะอันเนี้ย
ขอถ่ายป้ายน้ำเนี่ย
เป๊ะจริง
<laughs> ทำไมเป๊ะจัง
โอ้เป๊ะไปว่าก็ถือว่าเราได้มาเที่ยววัดพันกว่าปีนะครับเหมือนมีข่าวอีกรอบหนึ่งบูรณะตรงแบบปลายๆผมก็ตามข่าวอยู่
อ่าใช่ครับ
เอาตัวรอดเอาตัวรอดเก่ง
ผมแบบ ผมไม่รุ่นตามข่าววัดนะครับผม <laughs> ถือว่าโชคดีที่ได้มาไหว้วัดประจำจังหวัดนี้เลยมีกี่ที่ที่ใหญ่อย่างนี้ในประเทศไทย
อืม
มัน
ลุงอ๋อมีนครปฐมไง
แล้วก็นครพนม
นครพนมอ๋อมีที่นี่
แล้วก็ชัยยามีชัยยาอีกที่หนึ่งด้วยนะ
อืม
ครับ
แล้วส่วนใหญ่นะทำงานอะไรในนี้
ผมจะดูแลรักษาความปลอดภัยให้
ความเรียบร้อยต่างๆนะครับนะ
ดูแล ถูกต้องครับ
อืม
ผมว่าน้าน่าจะเป็นพวกไกด์ให้คำแนะนำในวัดนะ
เป๊ะมากเป๊ะสุดๆขอบคุณน้ามากครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับผม
ดีนะครับโชคดีนะครับ
โอ้โห
ผมขอสโลแกนอีกทีนะครับ
เกิดมาหนึ่งชาติแห่ผ้าขึ้นธาตุไหว้พระธาตุเมืองนครคำพูดโบราณครับ
โอ้ โอ้โห
เป๊ะ
เป๊ะครับเป๊ะครับถือว่าเกือบไม่ได้อะไรแล้วดีนะผมเห็นป้ายอยู่ไงต้องบอกคำว่าปรีเข้ามาเลยอันนี้ดีกว่าถ้าเราไม่จุดเราเข้าไปข้างในไหมไปถวาย
คุณอยากจุดหรือไม่จุด
ไม่จุดดีกว่า
ได้
เพราะว่าจุดประทัดไปแล้ววันนี้ก็ไม่จุดสักวันนึงแล้วเดี๋ยว กูเบื่อสุขภาพตัวเองมากเลย <laughs> เดี๋ยวถ้าไหว้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปเริ่มดูคอมเมนต์ว่าเราจะไปที่ไหนก่อนดี
ได้
ถ้ารวยแล้วไม่อยากขอเงินทองเลยอยากขอให้ไม่เป็นไอ้ภูมิแพ้นี่ได้ไหม
ถวายผ้าห่มพระธาตุสักหน่อยไหม
มึงถวายยากูก่อนดีกว่าตอนนี้ <laughs> ถึงก็ไม่ไหวครับตอนนี้
ทำอย่างนี้นะ
น่าจะหลวงพ่อที่นี่นะ
ใช่
เดี๋ยวเราซื้อผ้าผูกผ้าห่มเจดีย์
ผ้าห่มเจดีย์
สักนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราดูกันว่าวันนี้จะไหวไหมนะรอดไหมวันนี้จะรอดไหม
เอาให้สักสามที่พอไหม สองที่พอสองพอละพอละ
พรุ่งนี้ดีกว่า <laughs> ว่าหาที่นอนแล้วไปพรุ่งนี้เช้าตื่นสักแปดโมงเอาเป็นว่าเดี๋ยวจองที่พักก่อนก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าไม่รู้ว่าจะไหวประมาณไหนนะครับโอ้โหสุขภาพแย่มาก
ป้าเหนียงป้าเหนียงอะไรไหมที่พัก
ป้าเวียง
ป้าเวียง
ผมป้าเหนียงไหนอะ <laughs> ไอสัตว์ดีไม่ไปป้าแหนม <laughs> ไอ้เหี้ย
อ้าวไม่ถ่ายละ
คัดครับผมเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้วันนี้ไม่ไหวแล้วขอนอนพักก่อนเดี๋ยวเราจะไปเปิดห้องที่ป้าเวียงกันนะ <laughs> ผมป่วยถ่ายคลิปไม่ไหวแต่ป้าเวียงผมพอได้ <laughs>
นี่มีรูปที่ต้นไม้ต้นไทร
อุ้ยตกใจเลย
โอ้ตกใจเลยดูสิ
อุ้ย โอ้ มาอีกครั้งครับหลังจากที่ผมป่วยมาเมื่อวานครับวันนี้ผมต้องแก้แค้นตื่นมาแล้วสดชื่นมากแล้วก็ตื่นมาด้วยความหวังอะไรบางอย่างครับกะจะเที่ยวตามคอมเมนต์อย่างที่บอกใช่ไหมครับพอเปิดคอมเมนต์ดู
แค่แค้นใคร
ไม่ได้เหี้ยเลย
แม่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ไม่ได้เหี้ยเลยอีกคนนึงบอกพี่แวะนี่เลยข้าวแกงร้อยหม้อ <laughs> ประจวบอะ <laughs> ทางลงใต้อะแล้วก็มีแวะเซ็นทรัล
สารยา
เซ็นทรัลกูอยู่กรุงเทพก็ได้แล้วก็อีกคนหนึ่งอ่านมาปตทมีเมซอนด้วย โอ้ไม่ได้เลยเลยผมต้องหาเองครับอันนี้น่าสนใจเรากินแกงใต้มาแล้วเราไหว้
อืม
พระธาตุทำนู่นทำนี่อีกอย่างหนึ่งที่ใต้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 มากคือหนังตะลุงคุณจะคิดว่าผมเล่นหนังตาป้าอะไรพวกนี้อะ
คือ ดักรออยู่
เพราะแบบสีหน้าค่าตาคุณมันมันใช่แล้วอ่ะรอคุณรอแล้วอ่ะนี่
สีหน้าตารอ
ชื่ออะไรพี่
บ้านลุงสุชาติเป็น
ดูประวัติหน่อยไหม
ดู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 
เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นที่เยี่ยมชมได้นะพี่เนาะ
เออไม่เสียตังค์เมื่อกี้เช็คแล้วคุณครูสุชาติทรัพย์สินครูศิลป์ของแผ่นดิน
ผู้ศิลป์ของแผ่นดินเลยนะพี่ โอ้ต้องแหวกเลยทีเดียวเชียว บ้านหนังตะลุงสุชาติและเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจเมื่อครั้งเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรเก้าในหลวงรเก้านะครับพระตำหนักทักษิณราชนิเวศนะครับเมื่อปีสองเจ็ดนะครับเมื่อแสดงหนังตะลุงเสร็จเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดให้นายหนังสุชาติทักษิณเข้าเฝ้านะครับและมีกระแสรับสั่งนะครับขอบใจที่รักษาของเก่าเอาไว้ให้อย่าหวงวิชาช่วยเผยแพร่ช่วยถ่ายทอดนะครับอืมนอกจากหนังตะลุงเนี่ยมีบ้านเก่าและห้วยรามชามไหเนี่ยอายุมากกว่าร้อยปีนะพี่ของลุงเขาแล้วก็ลุงเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับช่วยแบ่งปันอะไรที่ดีๆมีความรู้แล้วก็เหมือนเป็นศิลปะพื้นบ้านเอาไว้เดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะต้นไทรใหญ่มากครับพี่นะ
คณะ ในหลวงรเก้าเราอะ โอ้โห เขาเก็บสะสมไว้ ในหลวง อืม อืม อืม
ที่นี่สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้กี่ปีแล้วครับเนี่ยต้นไทรอันนี้เป็นร้อยแล้วครับ
ไม่ถึงอ่ะสี่ห้าสิบปีได้
โอ้โหขึ้นใหญ่ขนาดนี้เลยเนี่ยนี่อันนี้เฮ้ยอันนี้ป่ะ อันนี้ก็เป็นแบบเจ้าของสถานที่ชื่อสุชาติสีน่าไม่รู้น่าจะพาชมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วก็มีอีกหลังด้านโน้นค่ะ ส่วนตรงนั้นน่ะจะเป็นโรงหนังตะลุงค่ะ
เอาละมาได้สายเลิกแล้วครับวันนี้มีประโยชน์กันบ้างละอ๋อนี่เป็นรูปที่บอก
อ่าอันนี้เป็นรูปคุณพ่อสุชาติค่ะ ท่านทำงานด้านนี้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีอะค่ะ คือเป็นช่างแกะสลักก่อน แล้วก็พอสิบห้า
อืม
ปีเป็นนายหนังเล่นในประเทศไทย แล้วก็เล่นต่างประเทศด้วยเลยค่ะ
เอาเหรอครับ
อาเซียน เอเชียเนี่ยค่ะก็เป็นนายหนังคนแรกที่ไปเล่นเมืองนอกเยอะค่ะ
อืม
ท่านจะเป็นคนเล่นสายอนุรักษ์อะค่ะ คือไม่มีเครื่องดนตรีสากลเข้ามาจะเล่นเครื่องห้า
ครับ
เป็นแบบไม่ไม่มีไฟฟ้า
เครื่องห้าเป็นไงครับ
ก็มีโมงชิงทับกลองปี่อะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อ
รูปนี้ตอนที่ได้มีโอกาส
เข้าเฝ้าในหลวง
เล่นหนังถวายในหลวงรเก้าที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศค่ะ
โอ้
ครั้งนี้ก็คือแรงบันดาลใจให้ท่านกลับมาทำพิพิธภัณฑ์เป็นเรื่องเป็นราวดำเนินกิจการมาตอนนี้ก็เกือบสามสามปีละ
อืม โอ้
นี่เป็นรูปของพ่อเมื่อก่อนท่านก็จะทำงานเล่นหนังและทำรูปค่ะ
เก็บของเก่า
ท่านจบแค่ป สี่ท่านเลือก
แต่ไปเก่งทางช่างฝีมือ
เลือกคือติดตัวมาตั้งแต่เกิดเนี่ยมีความสามารถทางศิลปะตั้งแต่เด็ก ตกลงท่านก็ได้รับดุษฎีบัณฑิตจากมหาลัยราชภัฏ
โอ้ อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับ
เป็นเด็ก เป็นเด็กโรงเรียนวัด
ถือว่าจัดเรียงพิพิธภัณฑ์คือเข้ามาได้เห็นประวัติว่าเริ่มยังไงโอ้โหอันนี้แหละของจริงเลย อืม
มันก็มีหลายยุคนะคะ เมื่อก่อนไม่มีทีวีช่างก็จะตัดรูปจากข่าวค่ะ
อืม
อันนี้เป็นตัวละครหลักที่ใช้ในการเล่าเรื่องหนังตะลุง
อ๋อนี่เจ้าเมืองพระเอกนางเมือง
เอ่อค่ะ มันจะมีเริ่มรูปครูก่อน สตาร์ทเล่นก็ออกพระฤาษีก่อนอันดับหนึ่ง อันดับสองออกพระอิศวรปลายหน้าบท
เกริ่นบทนำมาเรื่อยๆเรื่องไป
อ่า เริ่มไหว้ครูก่อนเล่าเรื่อง
เมือง
เรื่อยๆเป็นเจ้าเมืองนางเมือง
ตั้งเมืองค่ะ เริ่มสร้างเมืองก่อนว่าเมืองนี้ชื่อเมืองอะไรปกครองโดยมนุษย์ปกครองโดยยักษ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อื ม
ความดีก็มีความไม่ดีอะไรก็มียักษ์อะไรก็ก็ว่ากันไป
ทีนี้เริ่มมีตัวแทนของเทวดายักษ์
ทีนี้ก็เล่าเป็นเรื่องราวไปสร้างเรื่องไปได้เลยแล้วก็ตัวตลกค่ะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง
เล่าเรื่อง อ๋อ อันนี้จะอยู่ในเรื่องนี้ป่ะครับพวกนี้
ใช่ใช่ค่ะ ในเรื่องหนึ่งเรื่องต้องมีตัวตลกแทบทุกเรื่อง
ถ้าสิ่งที่เราจำภาพได้ในหนังตะลุงนะเอาตรงๆนะตัวตลก
แต่ ลุงเท่งอะไรอย่างเงี้ย
ลุงเท่ง
ตกลงตัวตลกกลายเป็นดารามากกว่าตัวพวกนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ
ใช่
ความสนุกมันต้องขึ้นอยู่กับตัวตลก
ทีนี้เลยคนก็สนใจว่าหนังตะลุงคืออะไรเห็นจากการแบบบังคับตัวตลก
อืม
ค่ะ
อันนี้ทำมาจากหนังวัวหมด
หนังวัวค่ะแต่
ทุกตัวเลย
ใช่ใช่ค่ะเพราะหนังวัวเป็นหนังที่ตัดง่ายที่สุดน่าจะตัดง่ายหนังควายมันน่าจะหนาไปอ่ะอย่างที่บอกยุคของสงครามโลกตัวละครเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของเสื้อผ้า
อื ม เพราะว่ามีสไตล์ฝรั่งเข้ามาแล้วช่วงนั้นจริงๆถ้าดูตามหนังก็จะเริ่มมีแบบว่าอิทธิพลของยุโรปเนี่ยเยอะมากเยอะมาก
อ่า ก็อันนี้ที่เก่าที่สุดในประเทศไทยค่ะหนึ่งเเจ็ดเก้าห้าประมาณสองร้อยกว่านิดๆใช่ใช่
หนังวัวสามารถอยู่ได้หลายร้อยปีเลยนะ
เป็นหลายร้อยปีนะจริงๆครั้งแรกที่มีการเล่นหนังตะลุงนี่คือภาคใต้ป่ะ
เลย มันเป็นการรับอิทธิพลจากอินเดียในช่วงมีพราหมณ์เข้ามาเผยแพร่ศาสนา
อื
มันไม่ใช่แต่ประเทศไทยมันคืออินโดนีเซียมาเลไทยลาวกัมพูชา
ม มีตะหนังตะลุงหมด
แต่ละประเทศก็รูปกลายเป็นอัตลักษณ์ของประเทศตนเอง
อ๋อเนี่ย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 
อ่าค่ะ อันนี้ของตุรกีนี่ไม่ไม่ได้เกี่ยวกับอาเซียนจะไม่เกี่ยวกับอินเดียของเขาจะเป็นของชาติเขาเองเลยค่ะเหมือนของจีนนี่ก็เป็นชาติของตัวเองคือมีมาเป็น
ตุรกี อ๋อ
สองพัน ปีแล้วค่ะ
เพราะว่าพวกนี้อารยธรรมเขายาวนานกว่าเรา
อ่าเขาเขายาวนานกว่าเราใช่ค่ะ
อ๋อเพราะฉะนั้นหนังตะลุงต้นฉบับคืออินเดียใช่ไหมครับ
ถ้าของอาเซียนคืออินเดีย
แล้วก็ค่อยๆแผ่ขยายมาเรื่อย
แต่อิทธิพล เครื่องดนตรีที่ใช้เล่นมีห้าชิ้นค่ะมีโมงฉิ่งทับกลองแล้วก็ปี่ อันนี้ก็ผาน อันนี้เป็นอันนี้เป็นท้ายตะเกียงเจ้าพายุ
ๆอันนี้เหรอครับ
ค่ะ
เต็งต้องเต็งต้องแต่งใช่เลยเสียงนี้เลยครับ
อันนี้แต่ก่อนใช้เป็นตะเกียงเจ้าพายุในการเล่นเงาค่ะถ้าสังเกตรูปนี้ที่ดำเพราะว่ามันผ่านเขม่าจากเปลวไฟ
อ๋อเพราะฉะนั้นที่รูปดำเนี่ยเพราะว่าโดน
เอาเขม่าควัน
อืมโดนควันแล้วจริงๆคำว่าหนังตะลุงเพี้ยนมาจากอะไรครับ
มันก็มีหลายคนบอกเล่าหลายคนเขียนบางคนบอกว่าหนังตะลุงมาจากเสาตะลุงเสาที่ใช้คล้องช้างอะค่ะเขาบอกว่าคนเลี้ยงช้างเอาผ้าไปขึงแล้วก็เล่นเงาที่เสาตะลุงตรงนั้น
อ๋อ
แต่บางคนก็บอกว่าหนังตะลุงเกิดกับตากับลุงเป็นคนเล่นเพราะสมัยก่อนคนแก่เป็นคนเล่นก็เรียกว่าหนังตาลุง
อ๋อ อ๋อก็เลยหนังตะลุงแบบทื่อๆมาเลย
ทื่อๆมาเลยอ่ะ
บางคนก็บอกว่ามาจากพัทลุงพัทลุงพัทลุงเปลี่ยนเป็นตะลุง
แต่ว่าถ้าเป็นประวัติที่น่าเชื่อถือสุดเนี่ยดูสนุกสุดน่าจะเป็นแบบเสา
อืม
เสาตะลุง
เสา <laughs> และขึงผ้า
อันนั้นพ่อจะเล่าให้ฟังว่าน่าจะเป็นเสาตะลุงนั่นแหละ
นะครับนะเราฟังน่าจะเป็นอันนั้น
คุณพี่คือลูกของลุงสุชาติ
พี่เป็นสะใภ้
อ่า
สะใภ้ แกะวิศนคอด้วยดู
โอ
อันนี้ตอนพี่ไปเล่นที่ฮอลแลนด์
้ โอ้โหเล่นทั่วโลกนะ
ค่ะไปเล่นหลายประเทศ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่จะ go inter ได้เนี่ยคือเอาของ
ความเป็นไทยออกไปนะ
ความเป็นไทยไปสู้กับเมืองนอกและ adapt ยังไงให้มันใช่นะ
เราไปเหมือนกับไป
<laughs>
โอ้โหคือแบบเนี่ยชาวต่างชาติก็จะแบบ respect พวกนี้เนาะ
เออ Amazing Thailand นะ
อืมถือว่ามาไม่เสียเที่ยว
อันนี้น่าจะเป็นลูกลุงไหมผู้สืบทอดหนังตะลุงสุชาติทรัพย์สินไร้คำสั่งเสียเหลือเพียงคำสั่งสอน
ปิดท้ายครับเดี๋ยวไปดูการแกะสลักนิดนึงไหมแล้วเดี๋ยวไปที่อื่นต่อโอ้มีผ้ามัดย้อมด้วยโอ้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ทั้งนี้
สองร้อยบาท
ซื้อเลยโหสวยมากเลยที่นี่นี่ ของรางวัลฝากแฟนเพจตัวหนึ่งเอาไหม
แกะยาก ได้อยู่
นี่ครับก็ช่วยกันอุดหนุนนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ดู
อ้าวเฮ้ยผ่านนะเนี่ย
เกิดมาเป็นวาลิพกพาเนจร
นี่ก็เป็นขั้นตอนการตอกโดยใช้ตัวตุ๊ดตูดตอกลายบนเขียงไม้เนื้อแข็งค่ะ
อันนี้คือพี่ต้องฝึก
ของพี่นี่ใช้เวลาฝึก ยี่สิบ ปีค่ะมามา
อันนี้เรียนศิลปะมาพี่
พี่จบศิลปะศึกษาสงขลานครินทร์ค่ะ
อ๋อ อืมก็ถือว่าที่สุดแล้วคือการรักษาประเพณีศิลปะพื้นบ้านเอาไว้อันนี้คือที่สุดของที่สุดแล้วส่วนใหญ่ใครซื้ออะพี่
อืมใช่
นักท่องเที่ยวฝรั่งก็เยอะค่ะ
อย่างเงี้ย เอาอีกแล้ว <laughs> เห็นแล้วเริ่มเห็นอะไรชัดขึ้นแล้วว่าต่อไปถ้าเราจะ
อืม
go inter หรืออยากจะสู้ก็เนี่ยอาจจะต้อง adapt จากความเป็น
เป็นไทย
ไทยความเป็นพื้นบ้านก็ได้แต่ถ้าเป็นคนไทยเข้าฟรีถ้าต่างชาติเก็บไหม
ไม่นะไม่เก็บเฉพาะดูการแสดงเท่านั้นที่มีค่าใช้จ่ายถ้ามาดูอย่างเงี้ยเข้ามาได้เลยค่ะไม่ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่าย
เป็นไร
อืม
อืม
ถ้าใครอยากบริจาคก็มีตู้บริจาคให้
อ๋อ สุดยอดแต่ว่าวันนี้เราจัดเสื้อเลยดีกว่าพี่
อ๋อเปลี่ยนเลย
เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนเลยครับผมถุงน่ารักมากครับถุงกระดาษไปใช้อย่างอื่นได้อีกบ้านหนังตาลุงนะครับผมนครศรีธรรมราชก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นไม่ใช่ความรู้ของทุกคนนะความรู้ของเราเนี่ย
อืมใช่ครับ
<laughs> คือมาเราก็ได้ด้วยไงพี่เราก็ถือว่าถ่ายวิดีโอเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกหนึ่งที่นะครับวันนี้ขอบคุณพี่มากเลยนะครับโอ้ความรู้แน่นเปรี้ย
พี่ต้องขอน้องเซ็นเยี่ยมไว้เป็นที่ระลึก
ได้เลยครับผมโอ้โห นี่ โอ้โหพวกเรา Bangkokciaga นะครับเออขอถามนิดนึงได้ไหมพิพิธภัณฑ์เขียนยังไง <laughs> เสียงหน้าตบเลยตอนนี้ตั้งแต่มาใต้พี่สังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหมตัวผมจะพูดถึงบ้านเก่าตลอดเวลา
อืม ใช่
ว่ามันอยู่ตรงไหน
มึงพูดผิดตลอดเวลา
ใช่แล้วผมก็ไม่เคยเจอบ้านเก่าผมเลยตอนนี้ผมอายุสามสิบเอ็ดปีผมจากบ้านเก่ามาประมาณยี่สิบปีอยู่นี่นะครับเป็นเวลาสองปีแล้วรู้สึกผูกพันมากเรื่องเล่าทั้งหมดของตาและยายคืออยู่ที่บ้านนี้นะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเที่ยวตามคอมเมนต์ไม่ได้แล้วเนี่ยเราฝากฝังอะไรกับชาวเพจอะไรเราไม่ได้แล้วเนี่ยถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ไหมเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้คิดมาที่สุดแล้วนะแต่ว่าผมอยากทำที่สุดคือการตามหาบ้านตัวเองนะครับแม้ว่ามันจะไม่ใช่บ้านผมแล้วในวันนี้นะครับแต่ว่าอยากจะกลับไปดูว่าทางเข้าบ้านหรือที่ตั้งเก่าเนี่ยมันเป็นประมาณไหนไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะวันนี้ครับขออนุญาตพาไปหาโรงพยาบาลที่ตาและยายแต่งงานกันเดี๋ยวเรามา
มัน อืม เป็นยังไงต้อง
survey ก่อนที่จะพาตากับยายมาเพราะว่าพาตากับยายมาผมบอกเลยว่าเรื่องเล่ามันจะเยอะมากเคยทำแบบนั้นเคยจีตรงนี้ผมว่าสนุกแน่แต่วันนี้เดี๋ยวผมขอกลับไปดูก่อนว่าทางบ้านเก่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับดูว่าวันนี้จะเจอไหมนะครับบ้านที่จากมา ยี่สิบ ปีครับผมไปตอนนี้ครับผมตื่นเต้นมากเหมือนกันพี่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลกับโรงเรียนตอนที่ผมเรียนตอนปหนึ่งเนี่ยแม่งอยู่ไหน
ผมเห็นเขาแล้วว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลถึงก่อน
โรงพยาบาลใช่ไหม
ใช่นี่ป่ะที่ก่อสร้างใหญ่ๆนี่ป่ะ
เออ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 อาจจะใช่ว่ะอันนี้ครับโรงพยาบาลมหาราชครับ
ชะลอได้แต่อาจจะจอดไม่ได้เพราะว่าเต็ม
อ่า โรงพยาบาลมหาราชครับที่ตากับยายเขาจีบกันที่เจอกันแล้วก็แต่งงานในโรงพยาบาลด้วยนะครับแล้วก็สองแถววันนี้คือสองแถวที่ผมนั่งกลับบ้านตอนเด็กเมื่อก่อนนี่สองแถวนี้ โรงพยาบาลนี้เลย
มหาราชนครศรีธรรมราช
ใช่ตอนนี้โรงพยาบาลใหญ่มากแล้วนะครับเมื่อก่อนแบบว่าไม่มีอย่างนี้เลยอะ
ไม่มีเขาของที่ตายายพูดแล้วนะไม่เหลือแล้วนะ
ใช่ผมว่าถ้าพาตากับยายมาเนี่ยผมว่าแกน่าจะเล่ามันเลยแหละ
เหมือนพาแกกลับบ้านอ่ะ
ใช่เหมือนพากลับบ้านที่แบบว่าแกผูกพันจริงๆอ่ะเขาบอกว่าติดติดกำแพงนะครับเพราะว่าอย่างที่แม่ผมเล่าคือแบบว่าพอไม่อยากขายข้าวแล้วอ่ะกระโดดกำแพงหนีเข้าบ้านแสดงว่ามันต้องใกล้มากเลยนะ
เรา อันนี้ก็ซอยนะแต่ซอยเล็กอะรถเข้าไม่ได้
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ซอยเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ผมว่าแม่งอันนี้ว่ะ
ตองหนึ่ง
พี่ลองดิ
ถนนราชดำเนินซอยสามัคคี
เฮ้ยพี่ใช่ นี่แหละหมู่บ้านเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่เอ้านี่เขาสร้างเป็นนี่แล้วนี่
อันนี้คือบ้านมึงเหรอ
เนี่ยบ้านผมเนี่ยเลยเนี่ยก็ตึกใหญ่ๆเนี่ยไอ้บ้าไม่ใช่
รวยจังเข้ามาได้ปะ
นี่ไงบ้านผมเลย
เหรอ
ใช่นี่แหละคือบ้านผมเลยอะตอนปหนึ่งเนี่ยแล้วอันเนี้ยคือบ้านจัดสรร
ทั้งหมด
ที่อยู่ในนี้ใช่ใช่เลยทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมเป๊ะเลยอะ
บ้านก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนเลยใช่ไหม
เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยอะเนี่ยพี่แล้วลานตรงเนี้ยเมื่อก่อนอะเขาจะจัดไอ้นี่พี่หนังกลางแปลงแล้วก็ตรงนี้ยังเป็นเหมือนเดิมเฮ้ยไม่ได้เหมือนเดิมแล้วเนี่ยครับเพื่อนๆตาจะมาเล่นไพ่ในนี้ครับผม <laughs> เมื่อก่อนนะตอนนี้นะครับเหมือนแบบว่าพอทุกอย่างมันเริ่มใกล้ๆเข้ามาแม่งแบบเหมือนนึกได้อะแล้วก็ข้างในคือเหมือนเดิมทุกอย่าง
ทุกอย่างเหมือนเดิม
ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอยู่เนี่ยเขาย้ายออกกันบ้างยัง
โอ้โหคอมพลีทนะ
คอมพีทมากคือแบบ
ถือว่าไม่ต้องเที่ยวตามคอมเมนต์เนี่ยดีสุด
เออ
<laughs> กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านเก่า
ดีสุด เดี๋ยวขอโรงเรียนหน่อยได้ไหม
อ่าได้ได้
โรงเรียนวัดสารามิชัย
วันนี้เอาให้เต็มผมให้คุณเต็มเต็มเลย
โอ้โหเต็มมากเลยอ่ะมันนึกถึงตอนที่ผมโดนยายไล่ตีอ่ะ <laughs> ถ้าผมยังแบบว่ารู้สึกเต็มขนาดนี้พี่ก็ดูถ้าพาตากับยายมา
ก็เต็มเต็มเลย
โหเต็มมากผมสัญญาว่าไม่รู้ใครจะดูหรือเปล่าแต่ว่ากูต้องทำแน่ๆถ้าพาตากับยายมานี่แม่งเหมือน complete ชีวิตตากับยายเลยนะพี่ได้กลับมาแบบบ้านเก่าที่อยู่แบบว่ามาเป็นสิบสิบปีอย่างเงี้ยพี่
เหมือนตอนที่เราพาเขาไปร้านชุนหัวเนี่ยเขาก็เหมือนได้ออกจากบ้านไปเที่ยวนะ
ใช่แล้วพี่คิดดูดิ
ไม่แล้วนี่พากลับบ้านนี่คูณไปอีกร้อยหนึ่งนะ
ใช่พี่คูณไปอีกร้อยนะโหเมื่อกี้ตาวาวของจริงคือแบบตรงนี้เลยคือแบบตรงนี้เลยนี่วัดสารามีชัยนะครับแล้วก็โรงเรียนนี้ครับที่ผมเคยเรียนนะครับผมเอ๊ะ
คูณร้อยเท่าแต่ว่าของจริงนะ
เฮ้ยเลี้ยวไปได้นะโธ
โรงเรียนเทศบาลวัดสารามีชัย
่ ไอ้นี่แหละแล้วผมก็นั่งสองแถวอย่างเงี้ยกลับเอ๊ะ
อันนู้นใช่ไหมตึกนั่นอาคารเรียนไหม
ใช่หมดเลยโรงเรียนวัดสารามีชัย
สำเนียงคนที่ไหน <laughs> สำเนียงก็ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ ผมไม่ใช่คนใต้ไปสัตว์
<laughs> เดี๋ยวลองดูลองดู
ลองดูหน่อย
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตนะ
อยู่ครบเหมือนเดิมไหมยังเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนเดิมแล้วพี่เขาสร้างใหม่หมดแล้วแต่ตึกนั่นน่ะเหมือนเดิมนะตึกเก่าๆเห็นป่ะนั่นแหละ
เหรอ เออ
เมื่อก่อนตรงนี้คืออะไรวะพี่แม่งไม่ใช่พื้นปูนนะเว้ยแม่งเป็นพื้นดินนะพื้นดินพื้นหญ้าเลยเว้ยพี่
เหรอ
เออแล้วก็ตรงเนี้ยใช่เลยผมกำลังจะคิดเลยว่าเขาตัดต้นไม้นี้ออกไปไหม
ไม่ได้ตอนนี้ไหว้กันเต็มเลยนะต้นไม้
ใช่ต้นเนี้ยอยู่ตั้งแต่ผมอะเรียนเลยอะต้นเนี้ย ผมว่านะจากสายตาคร่าวๆอ่ะเหมือนไม่มีตึกใหม่ป่าวะแต่ตึกนั้นอะเก่าแน่และข้างหลังจะเป็นตลาดเดินทะลุไปได้
ไม่มีแน่ เฮ้ยยังคลาสสิกอยู่นะอาคารไม้สองชั้นที่ตามแบบโรงเรียนอ่ะทั่วไปอ่ะ
คลาสสิกอยู่ ใช่พี่วัดสารามีชัยนะครับผมตอนผมเรียนอยู่ปหนึ่งนะครับโอ้โหที่แม่งแบบนึกภาพได้เลยผมเล่นอยู่ตรงเนี้ยตรงลานเนี่ยแล้วผมจำได้เลยเมื่อก่อนนะมันจะมีลูกอะไรไม่รู้พี่เป็นแข็งแข็งเลยอ่ะเขาชอบเอาลูกที่นั่นน่ะมาเล่นปลาอัดกัน
เหี้ย
ไอ้ที่แล้วผมเดินเดินอยู่แม่งปลาอัดกันแม่งมาปลาใส่ตาผม <laughs> ผมแม่งเข้าเต็มเต็มอ่ะตอนเด็กๆผมเป็นอะไรที่แบบไอ้เหี้ยโคตรโดนขี้แกล้งเลยอ่ะ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยนี่มีอีการู้จักไหมอีกาย่างรองเท้าเขาเรียกว่าอีกาหวงไข่มันคิดแม่งต้องเล่นเหรอแล้วก็บอลลูนป่ะมีบอลลูนสีบอลลูนตบเพีย
อ่า
<laughs> แล้วก็มีพวกนั้นอ่ะ
ของกูแม่งเป็นพวกตะกร้อไต่อาดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อันนี้เราไม่ลงไปดีกว่าเดี๋ยวพวกครูอาจารย์เขาจะไอ้นี่ไง
มันออกทางเดิมไหมหรือว่า
ใช่แป๊บนึงแม่โทรมาครับฮัลโหลแม่
ฮัลโหลอยู่ไหนจ๊ะ
เนี่ยมาดูบ้านเก่ากับในวัดสารามิชัยน่ะ
อ๋อโรงเรียนภาษาวิชัยที่พี่เคยเรียนไง
เออใช่
แล้วบ้านเก่าตกลงเข้าเจอไหม
เจอเหมือนเดิมเลย
เจอ อยู่เหมือนเดิม
เอ้าเหรอไม่มีตึกเหรอ
มีอันนั้นเขาทำโรงแรมข้างหน้าติดกำแพงเลยอ่ะ
เหรอ
ใช่ก็ทำโรงแรม
แถวนั้นอะถ้าบอกคือเป็นหลานตาลาดแต่เขารู้หมดทุกคนเลย
รอ
ก็รู้จักตามหมดทุกคนถ้าคนในพื้นที่คนเก่าแก่อะ
รุ่นใหญ่ตารุ่นใหญ่ไงเดี๋ยวค่อยมาใหม่อีกรอบนึงเดี๋ยววันนี้กลับก่อน
ไปแล้วนะ
ครับครับ
อืมอืมอืม
โอ้โหโอ้โหพี่ถือว่าเป็นทีของผมจริงนครศรีธรรมราชนี่คือแบบ
คุณบุญถึงผมให้คุณเลย
สุดยอดก็มาโรงเรียนเก่าเนี่ยโหนึกถึงแบบตอนที่สะพายกระเป๋าแล้วออกไปนั่งสองแถวกลับบางทีเดินกลับอย่างเงี้ย
อ่ามันคลาสสิกนะ
เออมันคลาสสิกมันคลาสสิกโอเคครับผมก็เอาอย่างนี้ไหมพี่ผมขออีกที่หนึ่งสุดท้ายได้ไหมผมว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ผมอยากรู้มากเลยป้าเวียงอยู่ไหน
อ่ะ ขอเข้าไว้ได้ไหม
<laughs> ผมอยากรู้ป้าเวียงอยู่ไหนลอง search หน่อยป้าเวียงอ่ะอุ้ยป้าเวียงปากนครนี่ <laughs> โอ้ยเกินเลย
เต็ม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 
เดี๋ยวนี้ครับมีนวัตกรรมนะครับดูแล้วดูว่าใช่ป้าเวียงเดียวกันไหมครับเดี๋ยวเราลองแตะไปเรื่อยๆนะครับ
สามมิติเลยเหรอ
เออเนี่ยเห็นหมดเลยเนี่ย
เหมือนเราขับรถเลยอ่ะ
รถไม่ติดด้วย <laughs> ต้องเวียงฟ้าป่ะ
อ่ะลองดูลองดูลองดู
ป้าเวียงนี่คือเวียงฟ้าไหมทุกคนขอได้ไหมขอเวียงฟ้าไหม
เวียงฟ้าอ่าเวียงฟ้าไป
มาขอสุดท้ายพี่มาเวียงฟ้าโฮเทล
เวียงฟ้าโฮเทล
<laughs> ลองดูครับผมว่าจะใช่ไหมนะครับผมต้องใช้ sense เนี่ยเวียงฟ้าเนี่ยใกล้เคียงสุดลองดูลองดูไปติวเดีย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 วเขาบอกว่าสามนาทีถึงแล้วนะครับถ้าไม่ใช่เนี่ยผมขออีกที่คือ
ไป
search ไปเลยป้าเวียง shop เลย <laughs> ถ้า sense ไม่ได้ต้องป้าเวียงละเนี่ยอ๋อนี่ศาลกลางนะครับโอ้อันนี้ผ่านศาลหลักเมืองด้วยนะครับ เอาละฮะรถติดแล้วฮะ เอาละครับตอนนี้ครับดูครับโอ้โห
เต็มเต็มครับเข้ามาเต็มเต็ม
ซอยเดอะฟิลเหมือนใช่แล้วนะ
จากที่คุณไปมาหลายๆที่เนี่ยว่า
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยไม่รู้เลย
<laughs>
<laughs> ตอนนี้นะครับเราอยู่เหมือนหมู่บ้านไหมพี่
ในซอยเล็กๆมากกว่า
ในซอยเล็กๆซอยหนึ่งนะครับตอนนี้เหมือนยังไม่มีวี่แววของ
เฮ้ยอยู่ข้างหน้าเวียงฟ้าโฮเทล
ไหนวะไม่มีนะฮะตอนนี้ตอนนี้ไม่เห็นเลยนะฮะ
ไม่เห็นไม่เห็นเลยครับ
ไม่มีเลยนะครับตอนนี้เข้ามาตามแมปอย่างถูกต้องแล้วนะครับไม่ใช่นะฮะมีแต่เจ๊พรนะครับเข้าไปต้องสั่งกะเพราเท่านั้นนะครับผม
ไม่ได้เลยครับผม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวอาจจะต้อง search คำว่าป้าเวียงเลยพี่ถ้างั้นโอ้ทำไมกูดูจริงจังมากเลยป้าเวียงปากนครแม่งเลยสิบกิโลถ้าไม่ใช่เลยเฮียแดกเลยนะพี่โอเคเดี๋ยวอีกสิบนาทีเจอกันนะครับเดี๋ยวขอวิ่งรถก่อนนี่ <laughs> วิ่งรถ <laughs> ใช้สับใช้สับตอนนี้นะครับผมเราออกมาจากตัวเมืองนครประมาณสิบกิโลนะครับแล้วก็ search หาป้าเวียงนะครับผมป้าเวียงปากนครอ่ะกูมาอ่ะปากนครก็ปากนครแต่จากที่เรามาเนี่ยครับผมวิวข้างทางเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าว่าแต่ซ่องเลยมึงหาปั๊มแดกอเมซอนให้เจอก่อนเจอตอนเนี้ย
จากประสบการณ์คุณเนี่ยถ้าเส้นอย่างเงี้ยไม่น่ามีซ่อง
อ้าวทำไมเข้ากูอ่ะอยู่ดีเข้ากูเฉยเลย <laughs> จะถึงแล้วนี่สองนาทีเองตอนนี้นะครับ
ถ้าไม่เจอป้าเวียงผมขอกินข้าวมันไก่ป้าอีทได้ไหม
<laughs> แม่ไม่เจอป้าเวียงเจอตะเมนวะเฮ้ย
ใกล้ๆ
<laughs> มา
หนึ่งนาที
ป้าเวียงไหนดูสิ
ป้ายแล้วเห็นป้ายแล้ว
มีป่ะพี่เขาจะทำป้ายอย่างนั้นเลยเหรอบ้าซ่องนะไม่ใช่ร้านขายของชำเฮ้ยพี่ป้าเวียงถึงแล้วป่ะคุณกลับรถสิ
กลับรถก่อนแล้วกลับรถ
ดูจากสายตาคร่าวๆเนี่ย
ใช่แล้วนะ
ใช่นะ
ซ่องเหรอ
ร้านขายของชำเลยนะไอ้เหี้ยร้านขายของชำเลยนะไม่ใช่ซ่องนะมันร้านขายของชำนะเฮ้ยกูขับมาสิบกิโลเพื่อตามหาร้านขายของชำเนี่ยนะลงสะพานไปอยู่ซ้ายมือนะครับ
เอาใช่ไหมเนี่ยอ๋อขายข้าวสารขนมปี๊บครบเลยนี่
อ๋อกูมาสิบกิโลเพื่อกูอยากจะได้ข้าวสารเนี่ยนะ <laughs> ปังขนมปังปีมาแล้ว
ปังปี๊บปังปี๊บปังปี๊บ
ป้าเวียงปากนครถึงแล้วถึงแล้วไม่เห็นทีอะ
โอ้ยไม่เห็นที่
โอ้ ยายแล้ว
ถึงแล้วไม่เห็นที่อยู่ไหนอยู่ไหน
เอาเอากูขอที่สวยๆสักที่เพื่อปิดหน่อยวะ
เหมือนเราต้องไปจากร้านป้าเวียงนี่ก่อนไหม
ต้องไปให้ไกลที่สุดเลยพี่ คือป้าเวียงแรกอะถูกแล้วแต่ว่าเหมือนไม่รู้ว่าเขาเปิดใหม่หรือยังหรือว่าปิดกลางวันหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมสรุปคือป้าเวียงมาอีกที่หนึ่งเขามีแต่ขนมปังปี๊บกับข้าวสารเดี๋ยวกูจะซื้อฝากพวกมึงเนี่ยของป้าเวียงเนี่ยผมว่าน่าจะตอนกลางคืนนะแต่ก็เขาจะเป็นอะไรก็เรื่องของเขาแหละครับแต่
เพราะตอนนี้โรงเรียน เราก็มีหน้าที่เที่ยวเราก็เที่ยวไป
เออเรามีหน้าที่เที่ยวเราก็อะไรจะเป็นซ่องหรือจะเป็นโรงแรมก็เรื่องของเขาแล้วกันแต่เราคงเข้าไปไม่ได้แล้วล่ะฮะ
เออ
โอ้โหวันนี้ถือว่าฟินมากครับขับรถเล่นมาเรื่อยๆนะครับหลังจากป้าเวียงไม่มีอยู่จริงนะครับ <laughs> แล้วเราก็คิดว่าต้อง
โอ้
search คำว่าป้าเวียงโอ้โหป้าเวียงปากนครล่อหนมปี๊บเจ้ากี่ลังอะ <laughs> โอ้โหข้าวสารเจ้าชนิดไหนอะโอ้โหคุณเอ้ยบ้าไปใหญ่แล้วเรา
เฮ้ยฉากนี้สวยดีว่ะ
สวยมากเลยนะ
เออ
อากาศดีหมดเลยนะพี่นะแล้วก็วันนี้ครับปิดวันด้วยถือว่าเต็มนะเต็มอิ่มเพราะว่าได้กลับมา บ้านเก่าของผมด้วยนะครับ แล้วก็รื้อฟื้นเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆสำหรับจะพาตากับยายกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับอาจจะพาแม่กลับมาด้วยนะครับผมจบอีกหนึ่งวันของนครนะครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราปิดอีกหนึ่งวันพี่เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปไหนในวันสุดท้ายนะครับ
อ๋อพรุ่งนี้
แล้วก็ปิดนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าพรุ่งนี้จะพาไปไหนแต่เกริ่นๆไว้ว่าน่าจะที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ที่อากาศดีที่สุด
เดี๋ยวเราไปลองดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใน
ครับ
อี พี หน้าแล้วกันนะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการติดตามและทุกการสนับสนุนครับผม
แล้วเดินไปนู้นดีกว่าเดินไป
เฮ้ยเดินไปทำเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เดินไปนู้นเดี๋ยวว่า
ไม่เดิน
เดินไปด้วยแบบ
อุ้ยไปไหนเพี้ยนเหรอ
เคยดูรายการเนาะ
ไม่ดูไม่ดู
เนี่ยมึงดูมันจะเป็นอย่างเงี้ยปึ๊บ
ไปไหน
แล้วก็เดิน
เฮ้ยดูรายการทีวีเยอะเออแล้วเดินกลับมาเก็บกล้องเลยนะเฮ้ยเกินไปเฮ้ยไม่ต้อง
เออ
เฮ้ยไม่ต้อง
ไม่เคยดูพี่ติ๊กเหรอมึงไม่เคยดูพี่ติ๊กเหรอวะ
เฮ้ย ไม่เอาเออ
เออ